สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบมาพ้อกับนางไก่อีกแล้วนะจ้ามื้อนี้ไก่พามากินขนมเส้นคือเก่าจ้าพี่น้อง <laughs> ขนมเส้น เมนูมากหลายจ้ะขาดบ่ได้ ขนมเส้นไอ้น้ำยาป่านะจ้าน้ำยาป่าปลานิลตีนไก่ตีนไก่เปื่อยต้มลืมข้าวพี่น้อง ซดน้ำก่อน ฮ้อนๆอยู่จ้ะ นี่จะเป็นผักลวกพี่น้องกะหล่ำลวกบ่มีผักดอกเพราะว่า จะบ่ค่อยซื้อผักนะจ๊ะจะโละตู้เย็นแล้ว อู้ผักลวกฮ้อนๆพี่น้อง อู้ฮ้อนอีหลี <laughs> น้ำยาก็ฮ้อน วันนี้นั่นเอามือซาวบ่ได้พี่น้องต้องได้ใส่ช้อน เพราะว่าร้อนๆเลยเส้นก็ต้มใหม่ๆเลย บ่ทันได้กินอยู่ฟงล่ะ กะหล่ำลวก กรอบกรอบ กรอบว่าหวานหวาน หวาน <laughs> หวานดีๆตัวน่ะ ลวกปาก เส้นยาวครับ โอ้แซ่บ เส้นบ่ได้จับหัวพี่น้องต้มแล้วก็ ล้างน้ำใส่ถ้วยมาเลยจ้ะ ตีนไก่พี่น้อง เปื่อยๆ ละลายในปาก เนาะจับได้บ่ล่ะ เนาะ คนสกลก กินน้ำแดงเฮียน้ำนั่น ตอนแรกว่าสิไปซื้อของก่อนเด้อจ้ะพี่น้องแล้วจั่งสิมากินย่านหิวแหม <laughs> ถ้าออกไปข้างนอกก็สิ มีผักหลายอยู่ ก็ได้ลุยมือคือเก่า <laughs> อันนี้กินห้องท้องกลับมายังสิกินอีก <laughs> เราไปซื้อของพี่น้อง ตกเป๊ะโลด <laughs> โอ้เนาะ ระวังจะขุมตาละพี่น้อง ดีดใส่ขุมตานี่จบเลย ผักมีอีกอยู่เด้ บ่ได้มาใส่หมด ย่านกินบ่หมด กลับมาถึงมากินอีก ตีนไก่เปื่อยๆเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย
Hei, det var Odd Erik Sangerfang. Du, jeg har nå har jeg servert et produkt her, taco.
ตีนไก่ หมดแล้วบัด กระชายพี่น้อง อันนี้กินฮองท้อง <laughs> กลับมาจั่งสิมากินเต็มท้อง <laughs> ย้านหิวออกไปข้างนอก ซั่วสิได้กลับมาพี่น้อง ไปซื้อของ สาย พอแล้ว พอแล้ว <laughs> คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไก่แหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บ๊ายบายจ้า